ทั้งหมด ห้า ทีมด้วยกันนะครับ ที่เสนอค่าสินสอดหรือค่าตัวให้กับชายผู้หนึ่งนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าหัวใจ เลือด ฮอสเปอร์นะครับ คือแฮร์รี่เคน นะครับ ซึ่งตอนนี้แฮร์รี่เคนก็เป็นช่วงอยู่ในการ top top form มากๆนะครับ ที่ทำให้ฮอสเปอร์ในช่วงต้นฤดูกาลกลับมา ฟอร์มดีหรือ หรือทำให้ทีมนะครับ มีศักยภาพในช่วงต้นฤดูกาลมากพอสมควรนะครับ แต่ก็เข้าใจนะครับว่าการแข่งขันนี้มันเยอะเราก็อัดแน่นทำให้ บางครั้งนะครับ เขาก็แบกทีมไม่ไหวนะครับ แต่ไอจุดเนี้ยนะครับที่ทุกคนเห็นว่าแฮร์รี่เคน สามารถแบกทีมได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวเต็งหนึ่งในทีมของฮอสเปอร์ได้นะครับทำให้ตอนนี้แฮร์รี่เคนเป็น บุคคลหนึ่งที่ อ่าเป็นคนที่เนื้อหอมนะครับ และคนที่ มีทีมมากมายนะครับ ที่เสนอราคามานะครับ ที่ แฮร์รี่เคนจะมาเล่นอยู่ในทีมของตัวเอง มีทั้งหมด ห้า ทีมมีอะไรบ้างนะครับ โค้ชเตี้ยนะครับ อัปเดตหน่อยครับ
สวัสดีสวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยประเด็นประเด็นที่ว่าอ่าห้าทีมยักษ์แห่งยุโรป
ครับ
พร้อมที่จะล่าเคน
ครับ
ตอนนี้นะครับค่าตัวของแฮร์รี่เคนน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ up
ครับ
แต่เราจะมาเจาะประเด็นเจาะว่าห้าทีมยักษ์เนี่ยที่รุมจีบแฮร์รี่เคนมีใครบ้าง
ครับ
อ่าทีมที่หนึ่งนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้
ครับ
สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลา
ครับ
เป็นตัวเนี้ย เป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับ กำลังมองหาสไตรเกอร์ ที่จะนำมาอ่าเขาเรียกว่าที่จะเอามาไล่ล่าตะข่ายเนื่องจากตอนนี้ครับกุนอาโกเรโรไม่มีท่าทีที่จะต่อสัญญากับสโมสรแมนซิตี้
อืม อืม อืม
แล้วก็อ่าอีกหนึ่งคนนะครับก็คือเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับกุนก็มีอาการบาดเจ็บพอสมควรในซีซั่นนี้
อืม
และ กองหน้าอีกหนึ่งคนครับอย่างเช่นกาเบรียลเจซุสก็ไม่สามารถฝากผีฝากไข้ได้กับได้
ครับ
ตอนนี้เป๊ปกวาร์ดิโอลากำลังจะมองหานักเตะที่มีสัญชาติอังกฤษเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเขากำหนดว่าต้องมีนักเตะที่สัญชาติอังกฤษด้วย
ครับ
ต้องมากมากนักเตะสี่สิบ สี่สิบคนต้องมีนักเตะสัญชาติอังกฤษยี่สิบคนในการเล่น
ครับ
เนี่ยและตอนแรกอีกอย่างหนึ่งคือเคนน่าจะ ตอบโจทย์ให้กับกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลากับแมนซิตี้ในการหาสไตรเกอร์
ครับ
เพราะว่า เคนเนี่ยเล่นได้ทั้งหลากหลายมิติ
ครับ
แล้วถามว่าและอีกอย่างหนึ่งค่าเรื่องค่าตัวกับอ่ากับเรื่องค่าเหนื่อย
อืม
ผมคิดว่าแมนซิตี้น่าจะเป็นเต็งหนึ่ง
ครับ
ที่จะคว้าแฮร์รี่เคนเพราะว่าการจ่ายค่าตัวพวกนี้มันไม่ใช่ปัญหาเลย
อืม ครับ
และรวมอีกทั้งถ้าแฮร์รี่เคนมาเล่นกับแมนซิตี้ก็จะประสานงานกับพวกฟิลโฟเดนเควินเดอะบอยริยันมาเลสราฮิมสเตอร์ลิง
ครับ
เอาไงคือถ้าเป็นสามภาษาของอังกฤษคือราฮิมสเตอร์ลิงแฮร์รี่เคนแล้วก็ฟิลโฟเดน
ครับ
กองกลางเช่นพวกเควินเดอะบอยอีคายกุนโดกัน
ครับ
แล้วก็พวกกองหลังอันแข็งแกร่งอย่างเช่นจอห์นสโตนก็ทีมชาติอังกฤษเหมือนกัน
ครับ ครับ
แบ็คขวาคายวอลเกอร์อะไรพวกนี้ผมว่าแมนซิตี้น่าเป็นหนึ่งทีมที่จะสามารถ
ตอบโจทย์เนาะ
ตอบโจทย์กับแฮร์รี่เคนได้
ครับ
สโมสรที่สองนะครับอ่าเต็งสองได้แก่สโมสร ทีมผีอย่างเช่นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นหนึ่งทีมที่เขาเรียกว่า เป็นเป้าหมายที่อยากจะคว้าตัวแฮร์รี่เคนเป็นมากเพราะมีข่าวกับแฮร์รี่เคนมาโดยหลายสองสามปีหลัง
ครับ
เนื่องจากครับตอนเนี้ยโซชา ต้องการที่จะนำแมนยูไปคว้าความยิ่งใหญ่ได้
ครับ
ตอนนี้อย่างเช่นกองหน้าของอ่าแมนยูครับอย่างเช่นพวกเอดิสันคาวานี่เอาเทนนี่มาซิยาวเนี่ยก็ไม่สามารถฝากผีฝากไข้อะไรได้
ครับ ครับ
แล้วก็คาวานี่ก็อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าบั้นปลายชีวิตของการค้าแข่งแล้ว
ครับ
การที่เคนมาอยู่กับแมนยูก็อาจจะตอบโจทย์เหมือนกันคล้ายๆแมนซิตี้หนึ่งมีพวกเมสันกรีนวูด
ครับ
มาคัสลัฟฟอร์ด
ครับ
แล้วก็รวมถึงกองหลังพวกแฮร์รี่แม็กไวร์อารอนวานบิสซาก้า
ครับ ครับ
แล้วก็ลูกชอแบ็กซ้ายขวา
อืม อือฮึ
ผมคิดว่าเอ็ดเอ็ดอะถึงแม้ว่าจะเป็นประธานที่ขี้เหนียว แต่การที่จะมาสู่ขออ่าแฮร์รี่เคนผมว่าก็ไม่ใช่ ปัญหา
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างเช่นเท็ดดี้เชอริงแฮมที่เคยอยู่กับแมนยูก็สนับสนุนให้เคนมาอยู่แมนยูเหมือนกัน
ครับ
เพื่อสร้างตำนานแล้วก็เคนก็มีรูนี่เป็นเป็นเป็นเน็ตไอดอลเหมือนกันเป็นไอดอลเหมือนกัน
ครับ
แมนยูก็น่าจะแต่พูดถึงเรื่องค่าตัวกับ ไอ้ค่าเหนื่อยเนี่ย อาจจะสู้ได้เหมือนกัน บางครั้งเอสอาจจะยอมทุ่มเรื่องพวกนี้ก็เหมือนกันเพราะแมนยูก็เป็นโจทย์อีกหนึ่งโจทย์ที่ตอบสนอง
ครับ อือฮึ
ต่อไปนะครับสโมสรที่สามครับสโมสร เรอัลมาดริดถึงแม้ว่าจะเป็นสโมสรที่ กำลัง จะสร้างกาลาติกอสยุคใหม่เพราะว่านักเตะที่เคยไปเล่นใน
ครับ
เขาเรียกว่าเล่นใน เรอัลมาดริดก็มีหลายคนเช่นพวกไมเคิลโอเว่นใช่ไหมครับ
ครับ
เดวิดแบ็คแฮม
ครับ
แกเรตเบล
อืม
เอเดนฮาซาหรือพวกเนี้ยที่มาจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ถือว่าไป
อืม อืม
สู่มาดริดได้เยอะเหมือนกันเช่นรุดฟานนิสเตอร์ลอยเนี่ยแล้วก็แฮร์รี่เคนเนี่ย
อืม อือฮึ
ตอนนี้ การที่จะเอาเคนไปแทนเดคาริมเบนเซม่าเนื่องจากเบนเซม่าก็อายุประมาณสามสิบสอง สามสิบสามปีแล้ว
ครับ
แล้วก็มาดริด ก็พร้อมที่จะทุ่ม ค่า
น่าเหนื่อยนะครับ
ใช่ครับที่พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยค่าตัวที่มหาศาลเพราะพวกนี้ไม่ใช่ปัญหาของเรอัลมาดริดเพราะว่าเรอัลมาดริดเป็นเขาเรียกว่าเจ้าบุญทุ่มแห่ง
อืม
ทางลาลิกาสเปนอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม แล้วสโมสรที่ สี่นะครับได้แก่สโมสรปารีส แซงต์แชร์กแมง
ครับ
โอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงิน
อืม
เรื่องเงินเรื่องทอง แต่ถามผมที่ว่าคงเป็นไปได้ยากที่แฮร์รี่เคนจะไปปารีส
ครับ
เนื่องจากแฮร์รี่เคนอาจจะเล่นอยากจะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้ถ้า อาจจะ แชมเปี้ยนลีกได้เล่นอยู่แล้วถ้ามากับปารีสอาจอยากจะอยู่กับเพราะว่าถ้าไปปารีส
ครับ อาจจะอยู่พรีเมียร์ลีกมากกว่าชอบมากกว่า
ใช่ครับแล้วก็ถ้าไปพวกฝรั่งเศสเนี่ยความท้าทายไม่มี
ครับ
ทีมเก่งก็มีแค่พวกลียงกับโมนาโกอะไรพวกนี้
ครับ
อาจจะไม่ท้าทาย
ครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งคือถ้า เอ็มบัปเป้ย้ายออกไปเคนเนี่ยเขาอาจจะตามจีบเคนมาก็ได้
ครับ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเงินเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้ว
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือกุนซือของ ปารีสอ่ะ ก็เป็นอดีตกุนซือเก่าของสเปอร์
ครับ
เนี่ยอาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน
ครับ
ครับผม สโมสรสุดท้ายครับสโมสรบาร์เซโลนาของ อ่ายุค ของเลโอเนลเมสอ่ายุคของ โจลาปอนเต้
ครับ
ประธานสโมสรใหม่ผมคิดว่าบาร์ซ่าตัวนี้ถือไม่ว่าจะเป็นทีมที่ติดหนี้พอสมควรแต่ก็เป็นทีมที่ที่พร้อม
ครับ
ที่พร้อมที่จะทุ่มคว้าตัวและคว้าตัวแฮร์รี่เคนไป
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้บาร์ซ่ากำลังมองหาสไตรเกอร์อยู่
อืม อืม
เนี่ยผมคิดว่าสำคัญที่สุดครับ
อืม
เนี่ยบาร์ซ่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่จะคว้าตัวแต่เรามาไล่เลยครับห้าทีมที่จะคว้าตัว
ครับ
เต็งจ๋า สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
สโมสรที่สองสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
สามสโมสรเรอัลมาดริด
ครับ
สี่สโมสรปารีส แซงต์แชร์กแมงห้าสโมสรบาร์เซโลนา
อืมฮึ อ่าฮะ
เราต้องมาติดตามดูว่าข่าวแฮร์รี่เคนจะไปทางที่ไหนเส้นทางใดครับผม
อืมฮึ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เพิ่มเติมนะครับคือตอนนี้แฮร์รี่เคนถือว่าเป็นกองหน้าที่เนื้อหอมที่สุดณยุคนี้
ครับ
ผมอยากอ่าแต่ในความคิดส่วนตัวผมครับผมอยากให้แฮร์รี่เคนน่ะอยู่ในพรีเมียร์ลีกไม่แมนยูก็อ่าสโมสร
ครับ แมนซิตี้
แมนซิตี้ครับผม ครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเรามีการอัปเดตคลิปในทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้นะครับ ก็เรามี สอง สาม ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube นะครับ ชื่อนะครับ The Mustard Seed F C นะครับ หาช่องทางทางไหนนะครับ ก็โพสต์ลงใต้คลิป เดี๋ยวผมจะโพสต์เอาไว้ไว้ให้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปได้เลย จะอ่าน จะจะดูวิดีโอก็แล้วแต่ท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ